สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ในหลักสูตรไลฟ์ไลฟ์ร้อยสู่ล้านนะคะ ไลฟ์เนี่ย look สำคัญเพราะว่าหน้าเราเนี่ยอยู่หน้าจอใช่ไหมหน้าหน้าโทรศัพท์เนี่ย คนก็จะเห็นหน้าเราอย่างแรกนะ มีขี้ตา มีเบ้าตา <laughs> ฉะนั้น look นี่สำคัญ แต่งหน้าแบบ basic นี่เห็นปะเนี่ยเห็นไหมต้องมี ไม่ไม่ได้หมายความว่าให้แต่งหน้าแบบหนา เป็นเจ้าสาวหรือว่าแต่งหน้าเป็นแบบลิเกแล้วแบบว่ามีบ้างพอประมาณถ้าถ้าคุณมีโอกาสคุณจะไปควรจะไป take คอร์สแต่งหน้าของตัวเอง เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีมีจุดเด่นจุดด้อยของหน้าไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องปรึกษา แต่นี่นะคะ ปอนะคะ ปออยู่ซิดนีย์ใครสนใจเนี่ยแน่เห็นไหมใครสนใจจะแต่งหน้าสำหรับหน้าตัวเอง เปิ้ลก็มาเรียนกับเขานะคะ look นี่สำคัญมาก จริงๆ ไม่ใช่เป็นแต่ว่าคุณอยู่หน้าจอ คุณไม่ได้อยู่หน้าจอ everyday life นี่ก็สำคัญอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆช่างปออืมอ่ะเปิดหน้านิดนึง เปิดเปิดหน้ากากนิดนึงนี่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน
อ่า อ่า และนี่ก็นี่นะคะ
น
นางแบบนางแบบเดี๋ยวนะคะอืมปกติหน้าก็เหมือนคนจะให้เหมือนคนมากขึ้น <laughs> หน้าสวยเนี่ยอ่ะมาอืมนี่คือส่วนหนึ่งของอ่าไลฟ์ร้อยสู่ล้านนะคะ
ของงานในวันนี้
อ่า
เบื้องหลังเป็นเบื้องหลัง
แล้วก็ ค่ะอ่าแล้วนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ ความงามจะแต่งหน้าทุกโอกาสนะคะ ก็ติดต่อปอได้นะคะ ปอขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
อ่าเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์สี่แปดหนึ่ง สี่สี่สอง หกห้าหก
อีกรอบค่ะ
ศูนย์สี่แปดหนึ่ง สี่สี่สอง หกห้าหก
อืมเดี๋ยวนี้ก็เปิ้ลนะคะนี่ค่ะเปิ้ลแคทตี้เปิ้ล property เดี๋ยวนี้ตั้งแต่นางขาย property นางดูสวยเลอค่านะคะ <laughs> สวยสูงส่ง <laughs> โอเค ใครสนใจคอร์สรออ่าไลฟ์ร้อยสู่ล้านนะคะ เดี๋ยวโค้ชเปิ้ลช่วยปรับ look นะคะ ที่สำคัญให้คุณกล้าไลฟ์และไลฟ์ของคุณเนี่ยสามารถเป็นอาชีพได้ ใครสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่ง โชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ลองดูนี้นะ
ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you.
ตายไปนะ ใส่โลง ศพไปด้วย ชาติหน้าเกิด